สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube ราตรีวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้นะคะก็ได้มานำเสนอนะคะ เป็นวัตถุมงคลมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพนะคะ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ เป็นขนาด กระทัดรัดพกพาง่ายนะคะ เรามาชมเล่มแรกกันก่อนนะคะ เล่มนี้นะคะ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ฝักรัดด้วยทองเหลืองฝาบาทนะคะ ความยาวด้ามฝัก 6 นิ้วนะคะ ก็สามารถพกใส่กระเป๋าสะพายไปไหนมาไหนได้นะคะ เล่มนี้นะคะ เล็กกระทัดรัดนะคะ นี่นะคะ ฝักรัดด้วยทองเหลืองนะคะ ทองเหลืองฝาบาทนะคะ เก่าเป็นธรรมชาติชัดเจนนะคะ มาดูความยาวใบนะคะ ความยาวใบอยู่ที่ 3 นิ้วนิดๆนะคะ เสมาใบโพนะคะ สวยงามนะคะ ข้างแห้งๆอย่างนี้เลยนะคะ ตรงข้างมีด ใบเหล็กสวยสมบูรณ์นะคะ ก็จะมีคราบไคลขุมสนิมบ้างนะคะ ตามกาลเวลานะคะ การตอกลายสวยงามปานีตชัดเจนนะคะ เก่าเป็นธรรมชาติชัดเจนนะคะ เล่มนี้ พกพาง่ายพกพาสะดวกด้วยนะคะ ขนาดพกพากระทัดรัดนะคะ เล่มที่2นะคะ ความยาวด้ามฝักอยู่ที่ 4 นิ้วครึ่งนะคะ เล่มนี้ก็เล็กกระทัดรัดนะคะ ที่รัดฝักและตรงกั่นจะเป็นทองเหลืองนะคะ แล้วก็ฝักก็จะรัดด้วยหวายด้วยนะคะ หวายเก่าสีฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะคะ สมัยก่อนก็จะเป็นการตีพับแบบนี้นะคะการเข้าฝักนะคะ เก่าเป็นธรรมชาติชัดเจนนะคะ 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 เดี๋ยวเรามาชมใบนะคะ ความยาวเฉพาะใบนะคะอยู่ที่2 นิ้วครึ่งนะคะความยาวเฉพาะใบ การตอกลายปานีตสวยงามชัดเจนนะคะ มีคราบไคลขุมสนิมบ้างนะคะตามกาลเวลา ใบเหล็กสวยสมบูรณ์นะคะ ข้างก็จะแห้งๆอย่างนี้เลยนะคะไม่มีรอยขยับเขยื้อนของใบนะคะ สวยงามเก่าเป็นธรรมชาติชัดเจนนะคะ นี่ค่ะ จะให้ชมนะคะ สวยน่าเก็บ สะสมนะคะน่าเก็บบูชาไว้นะคะ ทั้งสองเล่มนี้สวยมากเลยนะคะ ท่านใดที่ มองหาอยู่นะคะอยากจะ บูชาไว้ติดตัวไว้ติดบ้านไว้นะคะ ก็โทรหรือแอดไลน์มาได้นะคะที่เบอร์091นะคะ0480487นะคะเป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะ สวยงามเก่าเป็นธรรมชาติชัดเจนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ฝากกดติดตามให้ช่อง YouTube ราตรีวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมด้วยนะคะแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่กดติดตามนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะคะ นะคะ สวยงามนะคะเก่าเป็นธรรมชาติชัดเจนเลยค่ะ น่าเก็บสะสมนะคะใกล้ปีใหม่แล้วก็มองหาวัตถุมงคลไว้ สะสมไว้นะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ เป็นของขวัญให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือก็ได้นะคะลูกหลานเราก็ได้ นะคะ เก็บสะสมบูชาไว้ก็ได้นะคะสวยงามทั้งสองเล่มเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ